สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าทุกคน
กินกระทง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋มศรีพาป่วงจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยิ้มสีผ้าพวงจ้า
สวัสดีปีใหม่เด้อจ้า หลังจากปีใหม่นี่แม่อิ๋มบ่ได้ทำคลิปมาหลายมื้อเลย มื้อนี้จนวันที่16แล้ว มื้อนี้บ่จะได้ถ่ายคลิปแม่นบ่น้องทอไหม
วันนี้เฮาติมากิน
พบกับผู้ใดซะก่อน
โอ้ก็ต้องมายิ้มกับน้องพ่อมาอีกแล้วนะคะ
กับแม่อิ๋มกับน้อง จ้า
วันนี้ต่อมาจะพามากินหมักหอยกันค่ะ
อ่อมบักหอยจ้า นี่ข้องไหมนี่แม่อิ๋มใส่แบบว่าบ่ใส่พริกยายเป็นผู้ออมให้แล้วใส่ถุงมาก่อนนี่ของไหมนี่เบิ่งของไหมก่อน
นี่เลยแม่อิ๋ม ต้องมาดิกินก่อนเนอะ
โอ้ยกระทานี้กินว่ากระได เดี๋ยวเด้อสิโซ่ให้เบิ่งเด้อนี่กาบมันเอากาบมันออกก่อน นี่ของไหม นี่โซ่ก่อนโซ่ของไหมก่อน นี่จ้าอ่อมบักหอยจ้าอ่อมบักหอยบ้านเฮา
เห็นและก็หิว
โอ้ยถ่าสักก่อนเนี่ย เอายัง จิบ อันนี้เป็นอุปกรณ์ซอยหอยจูบไหมต้องลองจูบเบิ่งสักก่อนตัวเนาะ
จูบนะ
จูบเบิ่งว่ามันออกบ่จูบเบิ่งสักก่อน อันนี้ของแม่อิ๋ม นี่ของแม่อิ๋มหมอมาเอาเป็นหมอเลยก็คือออมน้ำกันนั่นล่ะยายเพิ่นออมให้น้ำกันแต่ของแม่อิ๋มมาใส่บักพริกที่หลังเอา แต่บ่พอก็เอาบักหอยเชอรี่ใส่น้ำนะ เอาเด้อแม่อิ๋มเทแล้วเด้อ เอาเบิ่งเทพี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำ
แม่เอ็มมันคือบ่ออก
ได้ล่ะ
แม่เอ็มเชียร์
อ้วรั่วอ้วรั่ว
แม่เอ็มเชียร์ให้แน่
นั่น
แม่เอ็มเชียร์ให้แน่เขาเชียร์บ่ได้
อ้วรั่วบ่บาดนี้ โอ้ยกะจิ้มเอาตัวมันได้นี่หล่ะอยู่ข้างนอกก็มี เออตัวข้างนอกก็มี
ตัวนี้
แม่นอันเป็นหอยเชอรี่เอามา ออมใส่น้ำกันเอาเข้าบ่
บ่เอา
นี่ ออมพ่อแม่อิ๋ม
เนี่ยที่จิ้มน้ำมันตุยตุยเลย
ใส่บักพริก เบิ่งแม่อิ๋มสิพาเฮ็ดให้เบิ่ง นี่เราต้องเอาเลือกเอาหน่วยมันซะก่อนนี่เขาเอิ้นว่าหอยจูบ นี่เพิ่นก็สิ ต่อยหอยต่อยก้นหอยนี่คำว่าต่อยหอยแบบว่าเว้าแบบต่อยหอยจังซี่ก็คือว่าเว้าเก่งเว้าเป็นจังซี่ล่ะเขาต่อยหอยต่อยก้นหอยออกแล้วจังซี่ บาดนี้เฮาก็ จุบบาดนี้ นัว แซ่บ
แซ่บ
นะหอยจูบ ถ้าตอนเฮาจูบนั่น ความนัวของน้ำอ่อมมันก็สิเข้านำ
แล้วนี่รถไหลบ่
เดี๋ยวน้องอีแจกเพิ่นเดี๋ยวทาง จูบอีกก่อน นัวดิ
อร่อยเดียว
จูบแนวนี่ ว่ามึงเอาข้าวให้
บ่เอาหรอก
เนี่ยบ่เอาข้าวซั่นบ่
บ่
มา แนวอ่อมใส่นี่ขาดบ่ได้ก็ผักอีเลิศ ผักอีเลิศ
ที่
ผักอีเลิศภาษาไทยป่ะใบชะพลู
ที่นี่ก็อ่อมบักหอย
ผักอีเลิศผักชีลาวหัวสิงไค ปลาแดก ชูรส
น้ำปลา
แม่น ใส่ปลาแดกเฮาก็บ่ใส่น้ำปลา
ปลาแดกก็บ่ใส่
มันก็ใส่จ้ำแจ่วนำ แจ่วบอง บองยาย เอาข้าวนำนี่นัวจ้ำน้ำมันน่ะ จ้ำน้ำมัน นี่จ้ำน้ำเป๊ะๆ มันเนี่ยน่ะ แล้วสิก็มี มันเป็นหอยเชอรี่จังซี่อ่ะ เอาตามันออกแล้ว ตามันออกเฮาก็กินได้เลย
จะไปกินตาเมาเหล้าเด้อ
มันก็อาจสิเมา คนก็เมา คนก็บ่เมา
กินแม่เอ็ม
แม่น หอยจูบนี่มันสิได้ความนัวกว่า เขาว่าหอยจูบ จ้ำแจ่วกับบักถั่ว
ก็มันจะเอาหน่วยนี่เด้อ
เลือกเอา เอาหน่วยได้ก็ได้
ก็มันจะเอาไหนเลย
แม่ก็เอาขึ้นมาจังซี่ ถ้ามันมีอันฝามัน แม่ก็เอาอันจิ้มออกฝามันเข้าไป
จิ้มหน้ามัน ตุยตุยเลย
มันสินัวหม่องยามเฮาจูบน่ะ บ่ได้กินโดนเลยแม่
บางตอนไหนกินอ่ะ
นัวปะ
โอ้ย ขอข้าวอยู่เนี่ย
ว้าย เดี๋ยว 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 จิ้มก่อนแป๊บนึง เราก็บ่ออกไหม เอาข้าวก่อน ตัวนี้ออกยาก ออกยาก เขาเอาไม้จิ้มก็ได้ ออกมาเนี่ย อ๋อ เนี่ยเป็นหอยเชอรี่ หอยเชอรี่เขากันเนอะ
จะหักได้ไหมเอ็ม หักหอยเชอรี่ เป็นแม่หอยเชอรี่จะคือหัก
หักแล้วเอามาให้เฮาได้กินเนาะ นัว
นัวละ ละบุญละเมา
โอ้ เออ ซดน้ำพอ มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน
หยาบได้หยาบ
น้ำ มาหอยยามนี่ ยามนี่มันเป็นยามแล้ง มันสิเป็นหมกหอยขัว หอยขัว คำว่าบักหอยขัว มันคือว่าบักหอยจั่งซี้ ยามหน้าแล้งเนาะจ้ะ มันสิไปอยู่นำอัน แบบนำทางนำห้วยนำหยังอยู่ข้างหน้าจั่งซี้ก็มี ส่วนมากมันสิอยู่นำห้วย แม้แต่กี้มันสิอยู่ข้างห้วยจั่งซี้ ห้วยมันก็สิเป็นมีคลอง มีคลองน้ำมันยาวๆจั่งซี้นะ บักหอยมันก็สิไปลี้อยู่ ก็สิอยู่นำใต้ขี้ดินเนี่ย ใต้ขี้ดินมันก็สิลี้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 อยู่ มันนี่หน้าแล้งบ่มีหยังกิน เนี่ย ไทบ้านเขาเจ้าก็สิเอากะต่า กะต่ากับเสียม ก็สิไปขัว ขัว ขัวหอย ขัวก็คือเราเอาเสียมนี่แหละ ซั่ว ซั่ว ซั่วลงขี้ดิน เราต้องซั่วค่อยๆเด้ ถ้าซั่วแฮงมันก็แตก ซั่ว ซั่วเบิ่ง ซั่วแล้ว มันก็เป็นช่วงบักหอยมันจำศีล อันนี้บ่ได้ไปงม แม่นหอยงมก็สิเป็นหอย
ไหนเห็น ตอนไหนเห็นเด็กเล็กน้อย เขาบอกว่า ตาบอกหอยให้กินเนี่ย เขาก็ว่าวันนี้เป็นวันพระด้วยค่ะ ตาบ่ได้ เขาก็ว่า
เขาว่าแบบนี้
บักหอยคือกัน
แม่มันก็มีชีวิตเด้ เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตคือกัน
แบบเป็นกระตาเลยนะ
แบบนี้หลาย จะกินไม่อิ่มก็ค่อยไปขัว ให้เรื่องหลังหั่นนี่ ให้อยู่ข้างสานี่ ห้างเขาสา มันก็สิเป็นแบบคลอง คลองน้ำสิเข้าไปสา ยามหน้าแล้งนี่ ปลา ปลาแหน่ บักหอยแหน่ ยามแบบเฮาเกี่ยวข้าวใกล้สิแล้ว น้ำมันกำลังสิบกหมดนี่ แบบช่วงข้าวตั้งท้อง ซุมนี่ต้องฟ้าวเข้าในสา
เป็นหยัง
คันบ่เข้าในสา คือน้ำในหน้ามันก็สิแห้ง มันต้องตาย
กับปูคือกัน แต่มันบ่ ตอนน้ำมันหนาแล้งที่นี่มันก็ตาย
ถ้ามันบ่เข้าไปมันก็ตาย มันต้องเข้าไปในสา น้องโตน่ะ เข้าไปสา เข้าไปสามันก็สิแบบอยู่นำปาก นำปากสา มันก็ขัวขัวมันแหละ เราจะไปงมบักหอยแบบม่วนได้ไหม มันอิมเคยไปงมตัวน้อยๆ ยายพาไปงมอยู่ห้วย อันงมน่ะบ่ปานใดดอก มันดีว่ามันได้เล่นน้ำ ของงม เฮาก็เอาแบบว่า มันเป็นพลาสติกจังซี่ล่ะเป็นเจลอนหรือเป็นอิหยังจังซี่ วางไว้ข้างเป็นกระตาก็ได้ เฮาก็ลอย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  แล้วงมงมอยู่ในจังซี่เฮาก็จับเบิ่งอยู่ใต้น้ำจับเบิ่งจับเบิ่งจับเบิ่งเฮาก็ อ๋อนี่บักหอยบักหอยกาบเฮาก็เอาใส่ในคู่ ก็ม่วนได้เล่นน้ำแหมแบบม่วนเลย
เดี๋ยว
ไม้ใหญ่ซะก่อน มึงพา ไม้ไปงมบักหอย ต้องตาไปนำ งมอยู่ห้วย
แม่เอ็มค่ะเขาหมดแล้ว
ไปหิวข้าวติ
แม่
น่ะมันยังกินข้าวแซ่บยามมาน่ะ
ก็มีหมูกินตัว
ก็เลยกินแซ่บบ่
บ่
แบบจูบกินน่ะมันนัวแหม มันนัวกว่าแบบ อัน จิ้มเอาแหม
แล้วยังเขาหมดแล้ว
โอ้ยคือมากินข้าวเก่งแท้ยำให้มันหมดซะก่อนล่ะยำมันหมดซะก่อนจั่งเอาใหม่ หมดซะก่อน เดี๋ยวมันก่อน มันต้องฟ้าวเนาะ เอาบักถั่วบ่ ถั่วกรอบกรอบ ลูกข่อย แซ่บ บ่ได้กินโดนแหม อย่างเนาะเฮาคนเฮา มันสุดท้ายก็คิดฮอดความเก่าความหลัง
นี่ล่ะจ้ะ
คิดฮอดอาหารเดิมๆที่เคยกิน
นี่ล่ะจ้ะชีวิตชาวนา
เหลือจักอีหยังชีวิตชาวนา ไม่เป็นชาวนาอยู่เสมอ
เรียน
ไม่เห็นหยังเป็นแนว
ขี้ เก็บขี้เก็บบักม่วง ได้บักม่วงบ่เป็นแต่ว่าไม่ได้เล่นขี้ดินใต้ เจ้าหน้าดิ
บ่แม่นไหมปลูกข้าวเป็นอยู่บ่
บ่
ก็สิว่าวิถีชาวนา เป็นหลานชาวนา อิ๋มจังเป็นลูกชาวนา หวานหวาน นี่กระจาย เอาอยู่บ่เขา
รดน้ำมัน
อืม แบบนี้เป็นตาหวาน อืมผม
จะต้องมาหลับตากิน
อืม น่ะ มันก็สิเผ็ดมาแหน่น้อยหนึ่ง ฉันไข่ให้มันกินหอ
บางตัวกับบ่แก่บางตัวก็แก่
อืม
ว่าไม่หา
มัน หอยเชอรี่มันสิบ่แก่แล้วมันสิแก่มันนี่หอยเชอรี่อืม หอยเชอรี่หอยใหญ่
จะกินของข้าวนี่ล่ะ
นี่หอยหน่อยหอยจูบ อืม มันจูบเป็นอยู่บ่
บัว
แม่ก็ลองจูบจุ๊บจุ๊บจุ๊บแบบนี้บ่
จะมาออกมา
นั่งลง
อืม
มันก็
เยี่ยมเลย
ไข่นัวจ้ะ
ตุยตุย
มันจะกินข้าวอิ่มก็นั่งเล่มบักหอยในดอก อืม ข้าวเบียร์มันก็คือนี่
ยัง
กับเบียร์มันข้าวคั่ว ข้าวคั่วอยู่กับฟ้าหวย แซ่บ
แมงวันหลายเนาะ
ไผมากินอันบักหอย มันได้หลากหลายเมนูเนาะพี่น้องเนาะ บักหอย
แต่ยำยำบ่เลยอะ
มันบ่แหลกก็ไปค่ายออก อ่อมหอย จี่หอยลวกจิ้ม
ตุยตุยเอาเผาอีกแน่
ไผสิคิดว่า มื้อหนึ่ง เขาสิเลี้ยง เกษตรกรสิพากันเลี้ยงบักหอย เลี้ยงบักหอยขาย ตลาดคุมื้อนี้แม่อิ๋มเห็น เพิ่นเป็นเฮ็ดเป็นไม้เด้ค่ะ นี่เป็นสิเป็นบักหอยบักเชอรี่จังซี่ล่ะ เชอรี่ทองเชอรี่หยัง เสียบเป็นไม้ ไม้ขาย ขายนำปลาหมึกจังซี่ มันหากิน บ่ง่ายคือสมัยแต่กี้
อืมอร่อย
มันก็อร่อยตลอด ไม่หิวข้าวบ่ เปลือกมันก็ออกเนี่ย ทำไมคือผักหลายแท้ของเนี่ย ผักอันก็ผักอีเลิศ ผักอีเลิศหรือว่าใบชะพู เอาหมากหอยนี่ห้ามลืมใส่กับน้องงัว เลี้ยงน้องงัวต้องใส่ผักอีเลิศคือกัน
อืม ตุ้ยแม่เอี่ยม
เนี่ยไม่เคยกินบ่
บ่
ไม่ใหญ่นี่ยังก็บ่เคยกิน อยากกินเป็นสนาเอาหมอหอย ขมบ่
ขม
ลางคนแกงหอยขม
ว่าไหนขอจิ้มน้ำมันเป็น
จำบ่ บ่เผ็ดดอก
เผ็ด
โอ้ย ใส่บักพริกสองหน่วยหนึ่ง ลองจำเบิ่ง ลองจำเบิ่ง
บ่
โอ้ย นั่งลงแน่ จักสิย้านเฮ็ดหยัง ปานใดสิกินเผ็ดได้ 5 ปีเดือนหน้า ได้ยินเสียงจูบเขาปะ มันต้องจูบแบบรัวๆ เนาะ อันนี้บอกหอยปัง จูบบ่ได้ บ่ได้ต่อยหอย
ว่าได้บางคนจัง
ปัง จูบ มันต่อยหอยอยู่ ยายต่อยหอยให้อยู่ แต่ว่ามันจูบยาก ว่าปากมันกว้าง
ที่ยังไม่บ่เหลียกเลย
ยามบ่เหลียกก็คายออก บ่ต้องมาบอก คายออกโลด
หิวน้ำ กินน้ำครับ
หิวก็กิน เอ้า นี่แก้ว
เอาไปหยังแก้วหน่อย
ให้ใส่แก้ว กินใส่แก้ว พ่อ พ่อ จำแก้วบอง แก้วบอง แก้วบองพอได้หน่อยค่ะ เอาแก้ววางไว้ตารางนี่แหละ มันต้องไปวางเทิงๆ ทางตารางปิดขวดน้ำนำ
มา มันต้องระบบตัวเนี้ย
มันบัง มันบัง วางไว้หั่น วางไว้หั่นนี่แหละ วาง
เอาเขาเลี้ยงแน่
โอ้ย ขอเขา เขาคอยมืดมือ เอา
มืดมือ
เอาเอา
วางไว้
เอาทีละ ถ้ายามเอาก็ได้
เย่ ดีแล้ว
ต้องเป็นจังหวะเด้อค่ะพี่น้อง มันตกจกจกจก แล้วก็จูดโลด เป็นจังหวะ แล้วครับ ตัวนี้บ่ออก มันหน่อยเลย ป๊าด ตัวนี้คือมันใหญ่แท้เนาะ ใส่ แต่ใส่พละกำลังหลายแท้ตัวนี้ เด้อ บ่ออก บ่ออกไหม
บ่ออกก็บ่ต้องกิน
มันเลิกหลายพุ้น เพราะแม่อิ่มกองจานผ่านอยู่ ของไม้กินแล้วไว้ใส่ ไม้หน่วยไม้จิ้ม ไม้เอาออกแล้วติ
ก็ไม้ก็กินม้วนที่มันแกะออก
โอ้โห ไม้กินหอยเชอรี่
ก็มาจิจูบจูบมันเหรอเนาะ
ลองมึงเอาจุบตัวหน่อย มันจะออกง่ายตัวน้อยคือเจ้าของ มันมีบ่ทางไหนเนี่ยมัน อันตัวหอยมันก็หลุดออกเลย
แน่เบิ่งเนี่ย
เอาตัวนั้นก่อน เอาฟ้าออกเขาก่อน เอาตัวนี้ดู
บ่กินแบบนี้แก อันนี้มันเดี๋ยวได้
พวกอยู่ในจังสีแห้งแห้งหวานไหม
ยังนะ
แห้งหวาน
หวานดิ
นี่เอานี่ เอาเลย ยังไง
เผ็ด
ห้องไหมตัวละแม่อิมกิมให้ โอ้จะสิมาเผ็ดอีหยังเอาตัวนั้นกิมบ่แม่นบ่ อู้ กินบ่ได้ดอกเจ้า นี่อิมกิมอันห้องไหมอันตัวให้ มองกิมให้อู้ กิมเอาซะก่อน
กินน้ำมันก่อน
เอานี่ ต้นนี้หน่อยมันแห้งหวาน แห้งหวานกว่า กุยน้ำเลย แบบ
บ่แซ่บ
ข้างในมันอ่อนกว่าซุ่มหอยใหญ่หอยมันหยาบ นี่มันก็เริ่มอิ่มแล้ว มันจุ่มหอยเลย บ่หอยจูบ
เข้ามากะทิตุยตุยน้ำอะมันเล่นนี่
บางคนก็สิกินบ่ได้ก็สิว่ามันขมมันก็สิมันจังซี่ล่ะ หอยขมเนาะมันสิมีความขมอำลำแหน่จักหน่อย
ที่นี่ต้นไม้ก็จะกินแล้วเด้อเบิ่ง
กินออมบ่หอยที่บ่ได้จูบหอยจังยังใหม่
<laughs> ว่าไหมเห็นหน้านางหลายตัวมือเด้อทุกคน
แบบเมามัน แบบ เหมือนเรากินตำบักหุ่งแล้วมันจอดบ่ได้แหม เจียนคือจะใส่โตนค่ะ ไม่ก็ต้องเตรียม แม้จะกี่บ่มีอัน ไม้จิ้มแบบนี้ เอาไม้ไผ่เหลาเอา
เด้
แม่
เขาอยู่แต่
นี่ตัวเขา
<laughs> เนาะไม้หล่น
อันไม้ก็มี
กินข้าว กรอบตุ้ยตุ้ยน้ำมันแบบ
จะค่ำกันเนี่ย
แม่เอ็มบ้างเนี่ย
โอ้ยนัว
นี่ก็เอาช้อนตักกินมันไม่เข้าเลย
เอาเขาลง
อร่อยดี ต้องเจอทุกคนไก่กินบักอ่อมบักหอยบ่เป็น เพราะว่ามันจะมีรสชาติขมๆ หวานๆ แม่นบ่แม่อิ๋ม
จ้ะ
เอ้า ตก ตกใต้น้ำ เทน้ำถิ่มเนาะ
ช้อนก็วางไว้แน่ มันถูกผู้อื่นน่ะ มันก็อยู่ใน บ่ออกมา เอามา เอามา เรียบร้อย
เรียบร้อยดิ แต่ยังคือเรียบ
เรียบร้อย เจ้าแม่อิ๋มดูดมันออกมา ดูดมันออกมา นัว ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แม่อิ๋มแหน่เด้อ กดกระดิ่ง กดหยังให้แหน่
ยังบ่ได้กดหยังอยู่ติ
ผู้ชมใหม่กะเบิ่งกะเอ็นดูแม่อิ๋มกับทอไหมกะกดไลค์กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้า
ทอไหมน่ารักบ่ค่ะ
น่ารัก กดมาให้หนึ่งไลค์เด้อจ้า หนึ่งไลค์ หนึ่งไลค์ กดติดตามนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า <laughs> จังสิจัดตัวอีหลา
แล้วว่าสิสงสัยว่ามีลูกได้จังได๋ แต่ว่าผู้อื่นบ่เห็นมีลูกเลย
ไผล่ะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวว่าเลย
<laughs> ก็มีลูกนะ แม่อิ๋มมันกะถ่าย มันถ่ายคลิปก็ลูก อะ อิ่มๆ ล่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งทอไหมกินต่อ แล้วจังมาเบิ่งคลิปหน้าคลิปใหม่กันเนาะ วันนี้วันที่ 16 ขอให้ทุกคนเฮงๆ มันหมานนะจ้า ได้โชคได้เบอร์นำกัน
ถืกลอตเตอรี่นั่น
ลอตเตอรี่ มันลอตเตอรี่ อ้าว สำหรับมื้อนี้ แม่อิ๋มกับน้องทอไหม ขอบ๊ายบายแล้วเด้อจ้า คลิปหน้าคลิปใหม่ จังมาพ้อกันใหม่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ ขอบ๊ายบายเลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า